สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกค้านะคะ มิตรรักแฟนรถดำทุกๆท่านค่ะ กลับมาเจอกันนะคะที่อู่หรรษาวันนี้วันดีฤกษ์ดีอีกหนึ่งวันของลูกค้านะคะ วันที่ สิบ นะคะพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะอ่าลูกค้าได้ฤกษ์ดีจะมารับรถคันนี้กลับไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลนะคะ คันนี้เป็นหัวเมก้าตอนเดียวนะคะ เครื่องคู่ตัวเป็นเครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า ห้า สูบ เป็นเครื่องธรรมดานะคะอ่าเป็นคาสิโนค่ะ พร้อมใช้งานแต่งประมาณนี้นะคะ ลูกค้าอ่าสีของตัวรถค่ะเป็นสีฟ้ามุกนะคะ อะไหล่ชุดแต่งค่ะเป็นราวไฟสองชั้นนะคะ ขากระจกแต่งจอจานค่ะ บังฝุ่นหน้านะคะ แก้มที่กระจังกันชนนะคะ ปังตอค่ะที่จัดเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้เป็นเมกาตอนเดียว เจ โอ เจ็ด ซี นะคะ รถคันนี้เป็นคาสิโนค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ พร้อมเล่มทะเบียนนะคะ พร้อมใช้งานค่ะลูกค้าอ่าเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆคันกันเนาะ ถ้าท่านไหนสนใจอยากรับเหมือนคันนี้บ้างนะคะ ทางอู่ยังมีอีกหลายคันเลยค่ะที่อยู่ในขั้นตอนของการเลื่อนช่วงล้อแล้วก็ทำกระบะนะคะ ถ้าสนใจก็โทรสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ หรือจะแวะมาดูรถตัวจริงกันก่อนก็ได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ ชอบถูกใจค่อยจับจอง รอรับกลับไปใช้งานนะคะ ติดต่อมาได้นะคะ ทั้งสองเบอร์ตามสติกเกอร์อู่ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เก้า สอง สาม เก้า นะคะ ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า สี่ เก้า ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ อ่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆคันนะคะ ของคันนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นสีฟ้ามุกค่ะ อมเขียวนะคะ สเปคกระบะคันนี้ค่ะ จะกว้างเสมอหัวหัวเนาะ หัวกว้างอยู่ที่ สองเมตร สิบสอง เซนค่ะลูกค้า ความยาวกระบะ สามเมตร หกสิบ เซนค่ะ เสาสูงอยู่ที่ แปดสิบ อ่าระแนงเป็นระแนงสองตัวนะคะ ฝาข้างความทึบนะคะ ความสูงของฝาข้างคันนี้อยู่ที่ ห้าสิบ เซนนะคะ ลูกค้า สวยๆแบบนี้เลยติดเป็นฟิล์มดำค่ะ อะไหล่ชุดแต่งก็ตามภาพที่เห็นในตอนนี้เลยนะคะ บันไดหัวเก๋งก็จะใส่ให้ด้วยนะคะสำหรับหัวตอนเดียวเมกาคันนี้นะคะ ลายสวยๆเลย เดี๋ยวพาทุกท่านนะคะ ดูเต็มๆคันกันบ้างนะคะ ข้างๆเนาะ ตัวนี้ค่ะ การเล่นลายค่ะ ก็จะมีเป็นสีชมพู เขียวขาวดำ แล้วก็สีฟ้ามุก น้ำเงินนิดนึงนะคะ ลูกค้า ประมาณนี้เลยนะ สีนี้ก็เป็นสีที่ยอดฮิตของทางอู่อีกรุ่นหนึ่งสีหนึ่งค่ะ ลูกค้า ก็ลูกค้าให้การตอบรับดีนะคะสำหรับสีนี้นะคะ สีตัวจริงจะสวยมากเลยนะคะ ลูกค้า ถ้ามาดูตัวจริงก็แวะมาดูกันได้นะคะ ที่อู่หรรษานะคะ ตัวนี้ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูภายในหัวเก๋งกันบ้างนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ อ่าก็ล้างทำความสะอาดแล้วค่ะ ลูกค้าลงแว็กให้เรียบร้อยนะคะ เก็บงานประมาณนี้ให้เนาะนมพวงมาลัยคันนี้เป็นหนังแก้วดำตะเข็บแดงค่ะ ส่วนตัวเบาะนะคะ เป็นแดงกลาง ขอบดำตะเข็บเหลืองให้ลูกค้าเนาะ วี ไอ พี ก็เข้าเซตกับตัวเบาะเลยค่ะ สีแดงตะเข็บเหลืองขอบดำนิดนึงนะคะ ลูกค้า คันโยกคันชักดำคันนี้ก็เป็นสีแดงเข้าเซตเลยค่ะ ล้างประกอบเข้าให้ใหม่แล้วค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ สะอาดหมดจดประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพาดูงานช่วงล่างนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนยางใหม่เรียบร้อยให้ลูกค้าแล้วทั้งหกเส้นค่ะ เป็นยางแปดสองห้าขอบสิบหกกระทะมีคิ้วนะคะคานหน้าเพลาท้ายเราพ่นแกนเป็นสีเหลืองให้ลูกค้า ส่วนตัวครอบน็อตนะคะ เป็นสีชมพูโครเมียมนะคะตัวนี้ อ่ากันราวกันราวเป็นสแตนเลสตัว ยู ให้นะคะ ส่วนถังลมค่ะเป็นอลูมิเนียมนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็นแต่ด่วนสองฝาของลูกค้านะคะ เราก็จะติดตั้งให้บนถังลมนะคะ รถคันนี้ค่ะเป็นคัสซีนอกนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะตัวนี้ แหนบเสริมเพิ่มเติมแล้วนะคะ ลูกค้าพร้อมใช้งานค่ะ คันนี้แหนบข้างบนอยู่สี่ตัวข้างล่างก็จะอยู่สี่ตัวเนาะเรื่องช่วงล้อค่ะของเหลวน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายค่ะ ทางอู่จะ ถ่ายออกแล้วก็เติมให้ใหม่นะคะ ทุกคันนะคะ ลูกค้า ประมาณนี้ การเดินท่อเราจะใส่เป็นท่อพักนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็เดินเป็นปอกมะก๋วยเตี๋ยวแปดนิ้วออกข้างหลังให้นะคะเสียงคันนี้ก็จะลั่นๆนิดนึงนะคะตัวนี้ มาดูทรงฝาท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นทรงปากนกแก้วงับข้างค่ะ ลายฝาท้ายเป็นลายเพชรนะคะ ลูกค้า หูช้างเป็นหูช้างคู่ค่ะ ดันท้ายนะคะตะขอลากจูงหน้าหลังค่ะ ใส่ให้ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะคะ ลูกค้าบังฝุ่นหลังจะเป็นบังฝุ่นเต็มผืนนะคะสำหรับคันนี้เนาะ สีสวยมากเลยค่ะ ตัวนี้ ฟ้าอมเขียวนะคะ ลูกค้า ฟ้ามุกอมเขียวเขียวนิดนึง งานอีกฝั่งนึงนะคะ ถังน้ำมันค่ะเป็นถังลูกร้อยนะคะ รองดักน้ำมันค่ะ ก็ใส่ให้เรียบร้อยประมาณนี้เลย อ่าตัวนี้นะคะ เป็นแบตใหม่ทั้งสองลูกค่ะทำที่ล็อกไว้ให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็ จะเดินทางไปอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้านะคะที่ได้ชื่นชอบในผลงานของอู่หรรษาค่ะ ได้เดินทางมาดูรถแล้วก็จับจองนะคะ วันนี้จะได้ฤกษ์ดีนะคะ เดินทางมารับกลับไปใช้งานไปไว้ดูแลเนาะก็ขอให้ลูกค้าของทางอู่ทุกท่านนะคะ เดินทางกลับโดยปลอดภัยนะคะ ไปทำงานในกิจการขนหินขนดินขนทรายขนข้าวนะคะ ก็ขอให้มีงานหลั่งไหลเข้ามาหาลูกค้าเยอะๆนะคะ ขนดินขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะ โชคลาภวาสนานะคะ หลั่งไหลเข้ามาหาลูกค้านะคะ ก็ถ้ามีคันที่สองที่สามตามมาก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนผลงานของอู่หรรษาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฝากถึงลูกค้า เอฟ ซี ด้วยถ้ามองหารถไว้ไปใช้งานก็อย่าลืมแวะมาหาได้นะคะ ที่อู่หรรษาเนาะมีหลายรุ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฮีโน่ อิซูซุ มิซูนะคะ หลายตัวหลายเครื่องนะคะ แวะมาดูมา จับจองกันได้นะคะ รอรับกลับไปไว้ใช้งานกันได้นะคะ ก็วันนี้เราพามาดูเป็นเมก้าตอนเดียว เจ โอ เจ็ด ซี คันนี้นะคะ เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าสวยๆเลยนะคะคันนี้ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ